เอ้ยเมาเอ๋อ
ไม่ใช่อะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ง่ายสุดแล้ว
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
พี่เจเกือบถูก
เอ้าพี่เจ
แต่ด้านหลังมันคืออะไรเอ้ยไม่ใช่พี่นิวเกือบถูกด้านหลังมันคืออะไรมดแล้วก็อะไร
มดอะไรอ่ะ
ดำ
ก็กูไม่รู้
กูวาดมด แล้วสีอะไร เหี้ยสีแดง
สี สีอ่าสีแดงเลือดหมู
หรือกูตบ
แดง
จริงไหมล่ะ
ก็จริงไงแต่มันก็แดงวะล่ะ
อะไรครับ
ตัวอะไร
ไม่ใช่
จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้นะ
ตัวอะไรอ่ะคำใบ้คำใบ้ขอคำใบ้
ไปไป
เออ
ขบวนเอาพี่
คำเอา
กูจะว่ายังไงดีวะ อันนี้จะเป็นห้อง อึบอึบอ่ะ เชี่ยกูว่าสี่เหลี่ยมไม่เป็น อ่ะแล้วก็เป็นเตา
ทางอีโอไอวิน
เป็นเตานะอันนี้เป็นเตาอันนี้ก็จะเป็นแม่
ฮะ
เอา
แม่เตาเฮียอะไรเจ็บถูกแล้ว เนี่ย
ฮะ
ตอแหล
ไม่ใช่
ว่าอะไรเนี่ย
กูจะวาด
ไป
ให้มึงดูไงวะ คนทำอาหารน่ะคนทำอาหารน่ะ
เฮ้ยกดผิด
เออ
ไม่ใช่
ที่บอกคนทำอาหารอ่ะคนทำอาหารยังไงวะ
เรียนไม่ทัน
แม่สีเรือนวิน
เว้นสี่เหรียญแม่งเอาอี
แม่สี
อ๋อแม่ครัว
คุณตามอาหารไอ้เหี้ยแม่สีเหลือง
แม่สีเรือน
แม่สีเรียน
คือระหว่างที่มาที่เคยได้ปวดรัก
อ่า
แม่สีเรียนแม่สีเรียนไม่ใช่
แม่สีเรือน
อีกหนึ่งงานต่อ
อะไร
โห โห
อ่ะเดี๋ยววาดผิดวาดผิด วาดแค่เสื้อก็น่าจะได้นะ
อะไรอ่ะ
กับวิทยาศาสตร์
อะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ เหี้ย
เจออะไรอ่ะเจอกันนักวิทย์
วิทยาศาสตร์ คนที่คิดค้นวิทยาศาสตร์เขาแทนด้วยอะไรอะ
อะ อะไรนะ
แทนนักวิทยาศาสตร์ด้วยอะไร
เด็กเป็ด
วิทย์ อะอะไรนะ
ละ กาวอะไรตังนอนหนู
อะไรวะ
นัวนัวอะไรวะนัว
นัก นักอะไรวะ
ใช่ไม่ใช่ไอวิทย์เกือบถูกไอวิทย์เกือบถูก
วิทย์เขียนไงอะ
ไอ้ตังไม่ใช่วิทย์ไม่ใช่วิทย์
นะ
ไม่ใช่วิทย์ไม่ใช่วิทย์
นักอะไรวะ
เอาของกูค้าง เอาของกู
นัก
เฮียเนี่ย
เอาของกูเน็ตเออ
วิทยา
สัตว์
แป๊บนึง
โอ้ยอยู่ไม่ใช่วิทย์
อ๋อรู้ละ
เอา เป็นนึงเน็ตเอออะ
เฮียเนี่ย เคผ้า
ไอเคมาละไม่ใช่วิทย์ นักอะไรนักอะไร
นักการเมือง
เออ
จะเล่นยังไงอะเน็ตเอออะ
ไอ้พวกเฮียมึงเนี่ยนักเคผ้าเนี่ย นักเค
อะไรนะ
อ๋อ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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเหี้ย
เอ้ ย ไอวิทย์
เข้ามาในห้องไหนนี่
ไอ้ที่กูเขียนไว้
เอ้า
เขียนไว้มาก
ไอ้ซีนหลุดเหรอ
ไม่มันบักอันนี้เอาเข้ามา
เฮ้ยเพดีบัวลอยเจ้าเพื่อนยา
ได้เลย ไอ้เหี้ยบัวลอย
ฮะ
บัวขาว ตอบบัวขาว
พ่อ
บัวขาวไม่มีสระไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงสักไอ้เหี้ย แอดมาหาแม่มาโฆษณากูนี่ควาย
อ๋อ
ใจเย็นครับพี่ตังตรง
แล้วแม่งปิดไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ
พ่อไอ้เหี้ย เข้ามาเลย โอแต้มศูนย์อะ
เป็นไงพี่
โปเตโต้ปะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากเสียไปอะไร ไม่รู้โง่อะไร
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก เออ
เออพี่
นี่ต่อให้ 6 คะแนนเลยนะนี่ต่อให้ถึงแค่6
ไปสุดแล้ว
คะแนนเลยนะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
โปเตโต้เชี่ยก็มาว่ะ
โป
มาเดโต
โตเมโต โปเตโตโตเมโต
อันนี้กูวาดยังไงดีวะ เอ่อ
ยัง ไอ้หยังอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
<laughs>
อืม
กู
ตาย
กูวาดไม่เป็น
เออ พี่
อะไรอ่ะ
มันคือโอ้โหพี่ มันไม่ใช่อย่างนี้
อะตัวอะไร
พี่ ตายนะพี่
มันเป็นไอ้ตังสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่ง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนื้อรสชาติเหมือนไก่รสชาติเหมือนไก่รสชาติ
ตัวเหี้ยแล้วแต่คือ
เหมือนตัวเหี้ย
อะ
ไม่ใช
เหมือ่นตัวเหี้ย
เหมือน ตัวเหี้ย
คล้ายๆกันแต่ปากยาว
ไอ้สัตว์
เหี้ย
พี่นิวพี่วาดอะไรเนี่ยพี่
<laughs> ไม่รู้
กูนี่กำลังคิดเลยตัวอย่างวะ
ขามันไม่ใช่อย่างนั้นพี่มันเป็นขาแบบเหมือนขาตัวเงินตัวทองอ่ะแต่พี่วาดจะเป็นขาเต่าเลย
อ่ะอันนี้ นี่เลยเราไปก่อนเลย
อะไรวะ
เอ๊ะ
มึงเอาแต่อะไรยากๆให้เด็ก อะไรของ
เวลาอะไรเวลามีของติดฟันใช่อะไร
ฮะ
อะไรแคะของติดฟัน
อ๋อรู้แล้ว โอ้ยเหี้ย
เวลามีของติดฟันใช่อะไรแคะฮะ ไปใจเขาไม่รักเราตามคำตอบ
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ไม้จิ้ม ไม้จิ้ม
เอาใจ
ไม่ใช่
ของเขามาใส่
ไปที่หวาน
โอ้
ดวงใจ
ไม้จิ้มฟาง
ของเรา
เรียบร้อยของ
ไอ้เหี้ย
เราต่อไปพี่ตังยมทูตเทศบาลมา
อันนี้เกี่ยวกับญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นเรียกว่าไงดี อาหารชนิดนึง
อ๋อรู้ละ
กู easy นะ easy มากเลยนะ
มันชื่อว่าเหี้ยอะไรวะ กูลืม
ข้าวอ่ะข้าวข้าวข้าว
อะไรอะ
ข้าวอะไรวะ
ข้าวอะไรข้าวอะไร ไปเลย
เชื่ออะไรวะ
มาก
เป็นข้าวอ่ะเป็นข้าว
พี่ข้าว ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำอะไรมาก่อนถึงมันได้แค่ มันต้องทำอะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
พี่ทำให้มันเป็นรูปได้ เหมือนดินน้ำมันอ่ะถ้าเราจะทำให้มันเป็นรูปได้มันต้องทำเป็นอะไรมันต้องทำอะไรกับดินน้ำมันก่อนที่ถ้าเราจะให้ทำเป็นน้ำ
กูกำลังจะเขียนเลยข้าวปั้น
เป็น
เหี้ย
การใบที่มาก
เห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวคะแนนกู31แล้ว
กูว่ากูมาโชว์เลยนี่เด็ กูว่ากูมาโชว์ความโง่ให้คนดูกูดูนั่น
โอ้พี่ โชว์ความโง่ให้คนดูพี่ดูเหรอ
แกงเขียวหวานปะ
อ๋อฮะ
ไม่บอกครับ
ฮะอะไรอ่ะ
มีคำว่าแกงไหม
พี่นิวพี่โคตรเทพอ่ะพี่
<laughs>
ตัวอย่างวะ
พี่พูดแต่ว่าพี่ไม่ตอบ
แล้วพี่แล้ว
ฮะ
ที่พี่นิวพูด
พี่นิวพูดเองแต่พี่นิวไม่ตอบ
แกง
เออ
เอ้ย
แกงเขียวหวาน
เอ๊ะ กูเขียนแล้วเขียวฟีดเลยไอ้สัตว์ ไม่รู้จะใบ้ว่าไงดีอ่ะ
เรื่องก็เรื่องมาเนาะ
ไม่ต่างอีกอันนึงคือเกษตรกรไอ้ที่ยากกับแกงเขียวหวานอีก
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ เกี่ยงวะ
ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าแล้วอะไรอ่ะ แม่ แล้วนี่ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าแล้วมันคืออะไร
โอ้ยพวกมึงไม่รู้จริงๆเหรอ
อะไรอะพี่
ที่มึงใส่อยู่ทุกวันอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้
อ่ะกูวาดให้ใหม่ก็ได้อ่ะ ปึ๊บ
เสื้อผ้าเกือบถูกแล้ว กันหนาวเกือบถูกแล้วอะไรวะ
ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งง่ายๆมากเลยนะเว้ย
เสื้อกันฝนเกือบถูกแล้ว
สิ่งที่มึงใส่อยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เออ
อี ว่า ไม่มีผ้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีผ้าไม่มีอะไรทั้ง
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากมัน easy มากไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก
สิ้น
เร็ว ไม่ต้องคิดมาก
เขียนทันเปล่า
เออ
ไว้ พ่อถุงพ่อ
ผ้าถุง
เดี๋ยว ถึงรอบของทีมเราจะ
เอ เอาอันนี้ดีกว่าเฮ้ย โอ้กดผิดเออใช่ไหม นี่จ้า
ข่าวเช้า ไอ้เหี้ย
ข่าวเช้าอะไรไอวินนี่จาน นี่ขอบจาน ทีละเมตร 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 ทีละ
รู้แล้ว
อะไรเดี๋ยวตัง
ใครไม่รู้กูอะไร
อย่ารักที่มีให้เธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้า
มึงไม่ต้องอยู่เลย
กูบอกเลยใครไม่รู้เป็นโง่
มึงกินอยู่ทุกวัน
รักที่มีให้เธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้า
เหี้ย
กินอยู่ทุกวัน
ไอ้ตัง
พี่จะเอาไงดี
แต่งั้นมึงไม่ต้องกินนะใครไม่รู้อ่ะเหี้ย
ใครไม่รู้
อ่า
สัตว์ ไม่
ไม่ต้องแดกอ่ะ
ไอ้จ้าแปลกๆอี
ตัวนี้มีเอ็กซ์โลโตอยู่ตรงกลางด้วย
ฮะ
ตัวนี้
เหี้ย
จะมีเอ็กซ์โลโตเกิดได้ด้วย
เกี่ยวกับอะไรวะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
โซลอตโตเกิดได้นะทุกคน
เอ็กซ์โลโตเกิดได้
อะไรวะ
กูไม่ให้เชลเกี่ยวกับเชล เชลปั๊มรถอะ
โซลอตโตเกิดได้นะทุกคน
ไอ้ปั๊ม
ไอ้สล็อตเตอร์พ่อ
นะในนี้นะฮะ
เชล
เกิดได้
เชล เฮ้ยมันเกิดได้จริงเกิดได้จริง
ที่เอ็กซ์โซลอตโตเกิดได้นะ
อะไรวะมันคือเหี้ยอะไรวะ
ใช่เหรอ
หยอกหยอก
คืออะไรวะ
พี่เกี่ยวกับเชลพี่เกี่ยวกับเชล เกี่ยวกับไออะไรนางลมพี่อะ เกี่ยวกับนางลมพี่อะ
เอออะไรนางรมพี่
ไอยอมไปเลยอะ
ไอเพลงมีอะไรแค่เท่านี้ มีอะไรแค่เกินร้อย
เชลเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
มีเกินตาย
เทล
เชลปั๊ม
นั่นแหละเวงที่มอง
พี่ว่าคลิปนี้นี่พี่จะมานี่นะเว้ย เดี๋ยวนะ
แบบพี่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่
พี
พี่จะทำนกกระจอกเทศไม่ได้
พี่อันนั้นอีแรงพี่
<laughs>
ไอ้บ้า
พี่อันนั้นอีแรง
พี่ ผมว่าตั้งใจว่าพี่หนักนะ
อันนั้นอีแรงพี่ใจเย็น
โลกตา
ไอ้เฮียปองมาอยู่นะ
กูว่ากูมาโชว์ความโง่ให้คนดูกูดูนั่นนี่คนดูครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดแบบว่าผมโง่ก็อย่าว่าผมนะเชี่ยไม่รู้จริงเชี่ยคำไปเป็นโคตรยากเลย
ง่ายมากพี่ ชิบหายแล้วไอ้บ้องไม่
อ้าวเฮียเราเวลาหมดไป เอายัง
เอาละ
เอาไงดีวะ เฮียคนอีกแล้วไอ้สัตว์
เอาอีกแล้ว
คู่กับหมอคู่กับหมอคู่กับหมอ
อะไรนะเช็ดจ่อเลย
กับหมอ กับหมอคู่กับหมอ เป็นผู้หญิงคู่กับหมอเป็นผู้หญิง
So easy bro
กูเพิ่มกล้ามมาเลย
ไอ้เหี้ย
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ยิงข้าวมีกล้ามหรือกู
เป็นผู้หญิง
มามุงใช่ไหม
เป็นผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิง
อะไรวะ
เป็นผู้หญิงคู่กับหมอขึ้นต้นด้วยคำว่าพญา
ผู้หญิง พี่ พญา
อ๋อ
นาคพี่
พญายมไม่พี่
พญานาค
เนี่ยเดี๋ยวผมกระทาด้วยกระทาไว้ตีคนใกล้
โอ้ ย
พญานาคเที่ยว
เชี่ย เขียนผิด
พญาอะไรพี่
พญายาพญายา
พญายา
อย่าหยุดยั้งก้าวไปในสิ่งมีวัง ข้าเมื่อกวาวนี่ละกันนี่จ้ะวันละเล่นกูไป
นะ
นกอ้อมหรือกูตบไอ้เหี้ยนี่
เป็นอาวุธเป็นอาวุธ
แต่กี้ใครไม่รู้นะจริงก็คน
กูไปหาของแดกแป๊บ
โอเคจบไปละนะก็ สำหรับทีนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
เราไปหา
นะครับมีคนโชว์เงินไปเยอะด้วย